ละเออแน่ละ <laughs> กำลังเลง อ๋อไปภาษาไทยให้ละ
ว่า
เป็นไงบ้างคะ หายช่วงนี้หาย เดี๋ยวก็ประชุมเนี่ยหนูเห็นตารางละเดี๋ยวก็ประชุมประชุมประชุมอีกละ
ไม่ใช่ เขา พวกหมอเนี่ยเขาบอกว่า
ฮะ
ช่วงนี้เนี่ยมาเป็นช่วงเขาเรียกว่าเศรษฐกิจแย่ถูกป่ะ เออเออเขาใช้คำนี้ผมมันก็มีห้องหมออ่ะเออ
อ๋อ
คือเขาก็บอกว่าเป็นช่วงที่ต้องไปเรียน
อืม อ
เออ
ื
คือเมื่อเช้าผมเห็นคลิปอ่ะโหประตูน้ำไม่มีคนเลยอ่ะ
ม โอ้ยเหรอคะเงียบกริบเลยอย่างนี้เลยเหรอ
เออเออ เออก็ลองคิดดูดิคุยยังคุยกันผ่าน TikTok อ่ะ
โอ้โห
ถูกป่ะ
ก็ใช
เออคุยกันผ่าน
่
TikTok อ่ะมันละใครเขาจะไปเดินตรงนั้นถูกป่ะ
เดี๋ยวนี้ช้อปปิ้งผ่าน
เออ
TikTok ได้ด้วยนะ
มันอยู่ออนไลน์
ใช่
มันอยู่ออนไลน์มันอยู่ออนไลน์มาเดี๋ยวหมอพาชมคลินิกหมอก่อน
ได้ได้
นี่ นี่
ยูฟ
ปกติไม่ค่อยพามาชม ถูกป่ะอันนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากอะไรรู้ป่ะ
อะไร
มูแรงรูท เออภาษาไทยหนังมูแรงรูทเออ
มาค่ะ
เออ it's a go it's a go นะเดี๋ยวเปิดให้ดูดู
โอ้ โอ้
ไปไปเดี๋ยวไปมุมนั้น
โอเค
โอเค
ค่ะ
หน้าหมอได้ปะ
จะ
มืดปะ ก็วันนี้เนี่ยมาดูเดี๋ยวนี้มันมีเขาเรียกว่าอะไรรู้ป่ะ ผู้หญิงก็เสริมนมถูกป่ะ เออผู้หญิงเสริมนมผู้หญิงเสริมนมผู้ชายทำอะไรรู้ป่ะ
เออตรงนี้ ทำอะไรคะ
ผู้ชายดูดนม
โอ้
อืม
ใช่
อืม
ออกกำลังกายแล้วมันลดยาก
อืม
มันก็เลย เป็นหัวนมแหลม
อืมหัวนมแหลมมาเยอะนะผู้ชายเดี๋ยวนี้เนี่ยแล้วเป็นเรื่องใหญ่นะ
ๆอ๋อ
ถูกป่ะ
ใช่ใส่เสื้อสกินนี่แล้วมันไม่สวย
ไม่ได้ มันอะไร
เหมือนมันแหลมออกมามันไม่สวยมันไม่หล่อไม่เท่
เออคือบางคนเนี่ยลดน้ำหนักก็ไม่หายนะ
อ๋อ
เออคือเมื่อก่อนเขาเจอในกลุ่มบางชนชาติอืมในอินเดียในอาหรับแล้วก็
อืม
เมื่อก่อนเขาบอกไม่เจอในแอฟริกันอเมริกันนะ
อ๋อเหรอคะ
เจออเมริกันอย่างเงี้ยเยอะด้วยอาหารตอนนี้เจอทั่วโลกเลย
อ๋อ
คนไทยก็เป็นเยอะด้วยวัฒนธรรมอาหารแบบ junk food อะมันเข้ามาพูดง่ายๆเลย
อ๋อ
ชีสเนยใครก็กินถูกป่ะเออนมอย่างเงี้ยเมื่อก่อนเราไม่ใช่กินนี่ถูกป่ะ
อืม ใช่
เออตอนนี้เนี่ยผู้ชายมีนมกันหมดเลย
เนาะ
นมแล้วสุดท้ายเนี่ยลดน้ำหนักก็ไม่หายนะ
อืมต้องทำยังไงคะเนี่ย
อืม ต้องทำไงรู้ป่ะดีที่สุดใช้อะไรรู้ป่ะ
ยังไง
บอดี้ไทดูด แล้วก็เอาต่อมมันออก
อ๋อ โอ้
เออผู้ชายเดี๋ยวนี้มีนมเหมือนผู้หญิงเลยมีน้ำนมด้วยนะบางคนอ่ะ
โอ้เหรอคะ
เอออนาคตไม่รู้จะมีมดลูกป่ะ
เคยตอนสมัยเด็กมีละครผู้ชายก็ท้องได้
อ๋อใช่ ใช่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 หนังฝรั่งฮะ
ใช่
จูเนียร์จูเนียร์
ใช่ใช่
จูเนียร์จูเนียร์หมอจำได้หนังชื่อจูเนียร์ โอเคก็อย่างนี้ครับโดยสรุปเนาะคือเขาเรียก
ใช่
gynecomastia หรือ men boobs นี่แหละหรือนมแหลมนมผู้ชายนมทิ่มใส่เสื้อยืดแล้วมันไม่รัดล่าสุดเนี่ยมีฝรั่งคนหนึ่งอะฟิตมากเลยนึกออกปะเออผอมเนาะ
อืม อืม ใช่ใช่ฟิต
ไม่ดึงแน่
ไม่ดึง
ไม่เอาบอกให้ดึงไม่ดึงบอกอะไรรู้ป่ะตรงนี้มันโผล่มาจะเอาออก
ไม่ ใช่
เออ สุดท้ายเนี่ย เอาต่อมออกดูดออกเขาเรียก gynecomastia
อืม
อยากใครอยากรู้อะไรก็ add ไลน์มาครับเนาะ add ไลน์มา at Dr. Alex Clinic แล้วก็เดี๋ยวมันมีวิธีการรักษาแหละเวลาใส่เสื้อใส่อะไรมันก็จะได้แบบ ดูเท่นิดนึงแล้วแปลกนะพวกเนี้ยที่เวลามีนมหัวนมทิ่มเนี่ยเวลาทำออกมาเนี่ยจะดูเป็นกล้ามอกอะสวย
อืม เนาะ
เออเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เวลามันมีเนินนมข้างบนเนี่ยเวลาผมทำเนี่ยผมจะมีวิธีทำให้แบบว่าดูเหมือนเป็นกล้าม
โอ
เออถ้าใค้รดูคลิปอยู่เราเอาไปดูนมตัวเองหรือบีบดูอะเวลามันทิ่มมันทิ่มออกด้านข้าง เออแต่ด้านบนเนี่ยบางคนเขามาเสริมด้วยซ้ำแต่เราสามารถทำให้มันเป็นแบบกล้ามเนื้อหน้าอกก็คือเป๊กอะ
อืม อืม
เออ ลดน้ำหนักนะยังไงก็ไม่หายหรอกออกกำลังกายยังไงก็ไม่หายหรอกหมอให้ท้าเลยไป search ดู gynecomastia เนาะ ว่าตกลงเนี่ย ฝรั่งอะเขาพูดเหมือนหมอไหม ต่างประเทศเนี่ยเอาภาษาอื่นก็ได้ ภาษาฮิบรูก็ได้
อืม
เนาะ
อืม
เออภาษาอะไรอีก ภาษาฮิบรูภาษานั้นภาษานี้ลอง search ดูภาษาอื่นอะ เออว่าตกลงมันเป็นเหมือนที่หมอพูดไหมแต่วิธีการรักษาที่ดีที่สุดนะ
อืม
BodyTite เอาต่อมออกสั้นๆจบ
จบ แล้วก็แผลก็แนบไปกับ
หัวนม
หัวนม
เล็กนิดเดียวฝีมือหมอทำแล้วเออทำออกมาสวยอยู่
นิดเดียวเนาะ
เนาะจะได้ใส่เสื้อแบบ รัดได้
โชว์สาวโชว์สาว
เออบอกว่าเป็นกล้ามอกที่ไหนได้มาดูที่อะไรก็เอาต่อมออก
อ๋อ
โอเคครับสวัสดีครับ
Dr. Alex Aesthetic Clinic.